สวัสดีครับพี่น้องนะครับชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนทุกๆท่านนะครับผมสุรสิทธิ์แทรคเตอร์นะครับหรือร้านสุรสิทธิ์แทรคเตอร์ของเรานะครับ วันนี้ก็ พาชมรถอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถบุ้งจีไว้ใช้นะครับที่ร้านเราก็ มีให้เลือกชมหลายรุ่นหลายราคามีหลายคันนะครับ เดี๋ยวเราพาชมคันนี้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวบอกตำแหน่งก่อนก็ได้ครับ ร้านของเราครับตั้งอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จากอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์เส้นถนนเส้นตากฟ้าตาคีนะครับ ห่างจากโรงพยาบาล ตากฟ้ามาประมาณ700 เมตรนะครับ ขึ้นไปทางตาคีนะฮะเส้นตากฟ้าตาคีนะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรคเตอร์ของเรานะครับ วันนี้เราก็เดี๋ยวพาชมรถก่อนนะครับคันนี้จะเป็น อิซากินะครับ อันนี้จะเป็นอิซากิ TS 3110นะครับตัวนี้เครื่องยนต์31แรงนะครับพวงมาลัย power นะ พวงมาลัย power นะครับ31แรงตัวนี้ยางหลังใหม่นะครับ ตัวนี้ก็บุงจียกได้ประมาณ3เมตรนะครับ บุงจียกได้ประมาณ3เมตรนะครับ อันนี้เปิดราคาที่ 200,000 บาทนะครับ ตะกินะครับ31แรงนะครับ ยางหลังใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะรีวิวแค่แถวหน้านะครับ ตัวถัดมาตัวนี้นะครับจะเป็น คูโบต้านะครับ L 2402นะครับพร้อมหลังคาเดิมจากนอกนะครับสวยๆเลยนะครับอันนี้เปิดราคาไว้ที่ 120,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ TS 3910นะครับ เทอร์โบนะครับ ยางดี4เส้นเลยนะครับ ตัวนี้ 185,000 นะครับ39แรงเทอร์โบนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี้นะครับ ตัวนี้ 189,000 เอ้ย 185,000 บาทนะครับ ครับตัวนี้ก็ถัดมาตัวนี้ครับจะเป็น L 240นะครับ24แรง เพลาเดียวนะครับ บุ้งจีนะครับมีบุ้งจีนะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 130,000 บาทนะครับ 130,000 บาทนะครับ24แรงนะครับยางหลังดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะฮะตัวนี้ทำสีใหม่นะครับ ทำสีใหม่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ24แรงนะครับ อันนี้ราคาถูกนะครับ อันนี้ราคาไม่แพงราคาถูกๆนะครับ24แรงนะครับ ตัวนี้ราคา 130,000 บาทนะครับ สวยๆนะครับ ถัดมานะครับคันนี้จะเป็น คูโบต้านะครับ GL 21นะครับ ตัวนี้ บุ้งจีก็ยกประมาณสัก2เมตร80 2เมตร80ได้นะฮะตัวนี้ 4 wheel นะครับเครื่องยนต์3สูบพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้8เกียร์นะครับ8เกียร์นะฮะ ยางหลังดีนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ นี่ราคานี้ราคา 210,000 บาทนะครับ บุ้งจีคันนี้นะครับ control 4ทิศนะครับ control แกนเดี่ยว4ทิศนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ GL 21นะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ 210,000 บาทนะครับ สวยๆนะ สวยๆเลยนะครับมีให้เลือกหลายรุ่นนะครับหลายราคานะครับ ถัดมาคันนี้ครับจะเป็น คูโบต้านะครับ L 2402ตัวนี้เพลาเดียวนะครับราคา 120,000 บาทนะครับ2402นะครับ ถัดมานะครับคันนี้จะเป็น L 2202 DT นะครับตัวนี้จะเป็น 4 wheel นะครับ ยางดีนะครับยางดี4เส้นนะครับ นี่มีบุ้งจีนะครับเหมาะสำหรับใครที่เอาไปใช้ในฟาร์มนะครับ หรือว่าในสวนนะ ตัดหญ้าได้นะครับตักได้นะฮะ ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาทนะครับ มีบุ้งจีนะครับสวยๆเลยนะครับ 2202 DT นะครับ สวยงามนะครับท่านใดสนใจหาไปใช้ในไร่ในสวนนะครับ สวยๆ นะครับ อันนี้ 185,000 บาทนะครับ ถัดมานะครับคันนี้จะเป็น GL 46แรงนะฮะ ตัวนี้ GL 46แรงตู้แอร์นะครับตู้แอร์ บุ้งจียกได้ประมาณ600เมตร600กิโลนะครับพูดผิด บุ้งจียกน้ำหนักได้600โลนะครับสูงประมาณ3เมตร นิดๆนะครับ ตัวนี้46แรง4 wheel นะครับตัวนี้เครื่องยนต์5สูบนะครับ ตู้แอร์นะฮะสวยๆเลย นะครับท่านใดสนใจไปใช้ในไร่ในสวนในฟาร์มนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ46แรงนะครับ5สูบนะครับ เดี๋ยวจะพานี่เรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับอันนี้ control นะครับ control ใช้แค่เพียงข้อมือนะครับโยกนะครับเป็น control 4ทิศนะครับ อันนี้ภายในนะครับสวยๆนะครับ ตู้แอร์นะครับตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับยางหลังดีนะครับ ตู้แอร์ก็จะเป็นตู้โปร่งนะครับตู้สูงนะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ยกน้ำหนักได้600โลนะฮะ นี่นะครับ600โลครับ สวยๆนะครับ ท่านใดสนใจรถบุ้งจีนะครับก็เชิญเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ร้าน เรามี ทั้งหมด กี่คันละ6 7 คันนะครับรถที่มีบุ้งจีนะครับ7 คันฮะแต่อันนี้เรา ทำถ่ายวิดีโอเพียง5 คันเท่านั้นนะครับ เดี๋ยว เราพาไปดูตู้แอร์ข้างในนะครับ อันนี้ดูทิวร้านไปก่อนนะครับ โรตารี่เราก็มีนะครับโรตารี่ก็มีนะครับ รถก็มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ ตัวนี้บุ้งจีนะครับใครสนใจก็มาเลือกชมได้นะครับ เดี๋ยวนี้เราพาดูแต่ว่าตู้แอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น GL 330นะครับ นะ GL 330เอาญี่ปุ่นแท้นะครับตัวนี้หลังคาสูงด้วยครับผมยางดี4 เส้นนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 290,000นะครับ 290,000 บาทนะครับ ตู้แอร์เย็นๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ330นะครับ 290,000 บาทนะครับ ตู้แอร์สวยๆนะครับ คันนี้ยังไม่ได้รีวิววิดีโอนะครับ นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับคันนี้นะฮะ คันนี้จะเป็น GL 320นะครับ GL 320สวยๆเลยนะครับคันนี้เปิดราคาที่ 300,000 บาทนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ 300,000 บาทนะครับ แอร์สวยๆนะครับตู้สวยนะฮะตู้สวย นะครับ นะครับ สวยนะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ 300,000 บาทนะครับ สวยๆเลยยางดีนะครับ ตู้สวยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ทำความสะอาดนะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ สวยๆนะฮะ สำหรับท่านใดสนใจนะครับเอาไปใช้ในไร่ในสวนนะครับฉีดยานะครับ ได้หมดนะครับนี่นะครับ สวยๆเลยนะฮะ รถที่ร้านเราก็มีให้ชมนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ เยอะนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมนะครับ มาเดินเลือกชมได้เลยนะครับ หรือมาทดลองขับได้นะฮะ ร้านเราตั้งอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยว รถตักก็มีตัวนี้อีกคันหนึ่งนะครับ รถตักก็จะมีตัวนี้นะครับฮิโนโมโต้นะครับ ฮิโนโมโต้ตัวนี้กำลังรอกระทะอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น 24 แรงนะครับ ตัวนี้นะครับ N249 นะครับ 4 wheel นะครับ 24 แรงนะฮะฮิโนโมโต้ นะครับตัวนี้เก่าญี่ปุ่นแท้ทุกคันนะครับรถร้านเรานะครับ ฮิโนโมโต้ราคา 150,000 บาทนะครับ 150,000 บาทนะครับ เดิมๆเลยนะครับ 24 แรงพวงมาลัย power นะครับฮิโนโมโต้นะฮะ ท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ รถร้านเราก็มีให้เลือกเยอะนะครับ เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ รถกอล์ฟก็มีนะครับคันนี้นะครับ L3001 นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับ 4 wheel นะครับ 30 แรงเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้นะฮะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศร้านเรานะครับ ครับสนใจคันไหนสอบถามมาได้นะครับคันที่ผมยังไม่ได้ หรือว่าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะฮะที่ผมลงราคาไว้หลายๆคันแล้วครับ หลายๆรุ่นนะครับหลายคันลงราคาไว้หมดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะฮะ เพราะว่า รถมันเยอะนะครับจะให้รีวิว ทุกคันนี่มันใช้เวลานานมากเลยนะครับ นี่ครับ เข้าร่องอ้อยก็มีนะครับ L1 245 มีนะครับ L1 245 4 wheel นะครับ L1 245 ตัวนี้เพลาเดียวนะครับ GT5 นะครับ สวยๆเลยนะครับท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้ครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ